ที่หย่อนปลาหมึกลงไปในแก้วช็อตเนี่ยปลาหมึกยังเต้นอยู่แบบนี้เลยนะ
อา
สดมาก แต่ตอนนี้คุณผู้ชมฟังชัดๆค่ะ เตือนภัยตรงนี้นะคะ อันตราย
ค่ะ
มีทั้งเชื้อโรค มีทั้งพยาธิเพียบเลย
หมอโพสต์ภาพดึงพยาธิตัวตืดออกจากปากคนไข้ หลังจากนั้นดึงกล้องออกครับ และดึงตืดออกมาทางปากครับ คือปลายกล้องเนี่ยดึงตัวพยาธิออกมาแล้ว พอกล้องหลุดจากปากปุ๊บดึงออก ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง โอ้โห แล้วพยาธิตัวตืดเนี่ยขึ้นชื่อนะฮะ มันไม่ได้ยาวน้อยๆเลย มันเป็นระดับเป็นเมตร บางตัวเป็นสิบเมตรได้นะครับ พยาธิตัวตืด บางตัวเป็นสิบเมตรได้นะครับ พยาธิตัวตืด